เนี่ยมีสูบน้ำมีอะไรใช้ปั๊มเล็กปั๊มน้อยอะไรนะครับทีนี้ไปแล้วจะสอนซ่อมด้วยเพราะฉะนั้นแผ่นที่ให้พ่อไปเนี่ยพาชาวบ้านไปแล้วสอนแล้วจะกลับมาซ่อมเองได้ครับเพราะอันนั้นมันต้องมาทำขั้วมายังไม่ได้ทำแล้วมันต้องต่อปั๊มต่ออะไรด้วยเดี๋ยวจะสอนวิธีทำ นะครับ
หรือลองยกติดไปสักแผ่นก็ได้ครับเดี๋ยวไปทำแล้ว
เอาเอาเอาใส่รถไปเลยเอาไปทำที่งานเลยก็ได้เอาใส่รถไปทำที่งานเลย ใส่ใส่รถไปทั้งหมดเลย
คือถ้าทำแผ่นหนึ่งเป็นแล้วก็แผ่นอื่นก็มาทำที่บ้าน
ใช่ ใช่ใช่
พอจะเข้าท่านะคว้าตัวไปเดี๋ยวไปสอนให้ครับ
เอาเอาไปสอนทำเลยแล้วก็เอาชาวบ้านเอาอะไรไปด้วยวันนั้นที่ให้ไว้มีปั๊มมีอะไรด้วยนะเอาไปในสาธิตเลย เอาประกาศหน่อยครับว่าจะไปร่วมงาน สุรินทร์
ตกลง
ศูนย์
ที่ว่าไปร่วมงานวันที่เก้าที่สิบที่
แปดเก้าแปดเก้าตุลาพร้อมเนื่องจะไปนะครับ
แปดเก้า
จะไปด้วย
อยู่มูลนิธิพัฒนาอีสานอยู่สายสุรินทร์สังขารนะ
นั่นแหละอยู่ที่ศูนย์เน็ตเดิมเนาะไม่ได้ได้ได้
ครับ ครับสุเนตน่ะ ผมก็นอนนั้นทุกคืนแหละครับนี่อยู่อยู่มาเตรียมงานตลอดเลย
เตรียมกี่วันแล้วนี่
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับทำโคมไฟ